อ่าสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะฟื้น พลังขึ้นมาได้อีกไหมครับจากไฟที่เหลืออยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเขี่ยขี้เถ้าก่อนนะครับ เหลืออยู่ติดก้นอยู่ประมาณ สองสาม ชั้นนะครับเป็นชั้นท่อนเล็กๆนะครับแล้วผมจะลองเป็นท่อนใหญ่ท่อนกลมนะครับโดยที่ไม่ได้ผ่านะครับมีหกท่อน สั้นๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า อาจะ ไฟจะลุกแรงได้ไหมนะครับ ท่อนที่สี่ ท่อนที่ห้าเต็มแล้วครับ อีกท่อนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ไฟจะลุกได้ไหมนะครับท่อนกลมๆนะครับท่อนใหญ่ๆครับเดี๋ยวคอยดูครับตอนนี้ลมมาเรื่อยแล้วนะครับควันเริ่มโหมนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ ว่าจะสามารถลุกได้ไหมนะครับ ช่วงแรกอาจจะต้องใช้ เวลา สักครู่นะครับเพราะว่า เป็นท่อนกลมนะครับกว่าจะติดได้นะครับก็น่าจะยากอยู่นะครับก็คือต้องมีการโหม ควันอย่างหนักเลยนะครับถึงจะติดได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเริ่มติดแล้วนะครับ แต่ไฟยังไม่ลุก ขึ้น แทรกขึ้นมาได้นะครับ เห็นเปลวไฟโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เริ่มแล้วครับโอ้โห ติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ยิ่งลมยิ่งแรงนะครับยิ่งโหม นะครับควันยิ่งเยอะสักพักนะครับเดี๋ยวก็จะ ติดขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไฟยังไม่โผล่นะครับเพราะว่ายังไม่มีพื้นที่ช่องอากาศนะครับเดี๋ยวเราเปิดช่อง อากาศ ให้เปิดช่องพื้นที่ว่างให้ไฟนั้น โผล่ โผล่ขึ้นมาได้นะครับตอนนี้จะสังเกตว่า จะติดแล้วนะครับ ไฟติดฟืนด้านล่างแล้วนะครับแต่ เปลวไฟยังไม่ ขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ก็จะยังมีควันอยู่นะครับ คือช่วงแรกๆต้อง อ รอสัก ระยะนะครับสำหรับการที่ ไฟนั้นติดนะครับถ้าติดแล้วควันก็จะ แทบจะไม่มีเลยนะครับคือยังมีอยู่นะครับแต่มีน้อยมากนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเปลวไฟโผล่ขึ้นมาแล้วครับติดแล้วครับโอ้โหเห็นไหมครับ ประมาณสามนาที กว่าๆเกือบสี่นาทีครับผมติดแล้วครับ เห็นไหมครับประสิทธิภาพของ เตาชีวมวลนะครับถ้าเป็นแบบฟืนปกติไม่ติดนะครับถ้าเป็นแบบเตาเตาเตาปกตินะครับจะไม่ติดนะครับเพราะตัวนี้จะมีการ ช่วยเผาก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ใน รอบแรกนั้นด้วยนะครับ ก็คือจะเอาควันหรือว่าเอาก๊าซจากตรงนั้นมาจุดเผาไหม้มาเผาไหม้อีกทีหนึ่งนะครับก็ตอนนี้คือไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาหม้อขึ้นเตาได้เลย นะครับ เห็นไหมครับประสิทธิภาพครับ ปล่อยไว้เฉยๆไม่ต้องเป่าเลยครับคนไม่ต้องเป่าครับมีลมเป่าช่วยครับ อยากให้ดูครับแป๊บเดียว น้ำเดือดครับ น้ำเริ่มผุดแล้วครับ เริ่มผุดเป็นเม็ดแล้วครับ เริ่มจะเดือดแล้วครับ เอาขึ้นตั้ง ประมาณสองนาทีกว่าๆครับ ติดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับ มีต้นมะเขือพวงอยู่ข้างครับเดี๋ยวเรามาลองต้มมะเขือพวงกันเลยครับ สามสี่ลูกพอครับ ใส่ไปแล้วครับ น้ำเดือดครับสุดยอดครับ ต้มแป๊บใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า ฟืนหกท่อนนะครับว่าจะ เผาไหม้ ใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาทีนะครับอันนี้เราจะจับเวลาไปเรื่อยนะครับ โดยที่ต้ม มะเขือพวงไปเรื่อยนะครับ มีลมมาเรื่อยนะครับเปลวไฟก็จะ ลุกแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในเตานะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีเป็นเปลว เป็นเหมือนเป็นเปลวแก๊ส ที่ออกจากแก๊สหัวฟู่นะครับเห็นไหมครับที่เป็น ปลายแหลมๆนะครับนั่นนะคือ เกิดจากการ ที่เอาก๊าซมาเผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับจะออกมาจากรูด้านล่างนะครับแล้วจะจะขึ้นมามาชนฝาด้านบน นะครับ ชนฝาด้านบนนี้นะครับ แล้ว ในห้องเผาไหม้นะครับก็จะมีรูนะครับออก ก๊าซนั้นออกไปไหนไม่ได้นะครับก็จะออกทางรูที่เราเจาะไว้รอบข้างของห้องเผาไหม้ นะครับด้านบนนะครับก็จะออกมาเป็นเปลวตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเหลี่ยมๆนี้นะครับ ก็จะ ช่วยให้ประสิทธิภาพของไฟนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ สิบนาทีผ่านไปนะครับถ้าหากจากช่วงเวลาตอนแรก นะครับก็ ตอนแรกกว่า ไฟจะติดนะครับก็ตีไปสี่นาทีนะครับก็หักออกสี่นาทีก็เหลืออยู่หกนาทีนะครับตอนนี้ก็ หกนาทีก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไฟก็ยังแรงอยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับไฟยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเรื่อยๆนะครับว่า ไฟจะ อยู่ได้กี่นาทีนะครับสำหรับฟืนหกท่อนเล็กๆนะครับ ตัวบังลม ของเตาตัวนี้นะครับเราทำมาจาก แผ่นหลังของเครื่องซักผ้านะครับที่เป็นแผ่น เหล็กบางนะครับก็ ไม่ถือว่าบางเกินไปนะครับ ก็จะทน การ เผาไหม้ ของเปลวไฟนั้นที่ออกมา จากห้องเผาไหม้นั้นได้ นานหลายเดือนเลยนะครับก็น่าจะ ได้เป็นปีนะครับเราก็ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับหาเป็นแผ่นสังกะสีหรือว่าอะไรก็ได้ นะครับถ้าเผื่อว่าตัวนี้มันผุพังไป นะครับเพราะฉะนั้นคือ เราใช้แต่ของที่เหลือใช้ นะครับ ซึ่งเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ ตอนนี้สิบสามนาทีนะครับหักออกสี่เหลืออยู่เก้านาที นะครับก็เก้านาทีผ่านไปแล้ว นะครับไม่มีปัญหาครับไฟยังแรงอยู่ ครับผม น้ำยังเดือดได้อยู่ตลอดเวลานะครับน้ำเดือดแล้วนะครับมะเขือพวงสุกแล้วครับ เปลวไฟก็ยังลุกอยู่สม่ำเสมอ นะครับ มะเขือพวงสุกแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ ลองดูไฟในช่องนี้กันนะครับ เห็นไหมครับจะมีเปลวไฟที่ออกมาเป็น เส้นๆนะครับนั่นแหละครับจะเป็น กระบวนการเผาไหม้ในครั้งที่สองนะครับก็คือนำควันนั้นนำก๊าซนั้นกลับมาเผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับจึงทำให้เตาชีวมวลตัวนี้นะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับลมมานะครับ ลมมาไฟก็จะแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้เปลวไฟก็ยัง มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะเริ่ม drop ลงบ้างนะครับแต่ก็ ยังลุกอยู่นะครับยังให้ความร้อนอยู่นะครับ ก็ น้ำก็ยังเดือดอยู่นะครับ ตรงนี้ไฟเริ่มเบาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกหม้อลงนะครับแล้วค่อยดู ไฟกันนะครับ เห็นฟืนอยู่ด้านล่างไหมครับ ยังคงรูปทรงอยู่นะครับคือยังมีความร้อนอยู่นะครับเพราะตัวนี้มันก็จะกลายเป็นถ่านแล้วนะครับก็คราวนี้เราก็จะยังได้ไฟต่ออีกนะครับสมมติว่าหุงข้าวนะครับช่วงเวลาสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับเราก็หุงจนข้าวเริ่ม จนเดือดจนข้าวสุกนะครับพอหลังพอ ตัวนี้ปุ๊บเราก็อยู่ในเราจะใช้เป็นถ่านนะครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนของ การ ทำให้ข้าวระอุขึ้นนะครับก็จะใช้ถ่าน ซะมากกว่าก็คือไฟจะไม่แรงมากนะครับแต่ก็ยังมีไฟเปลวเปลวไฟอยู่นะครับ ลองเขี่ยดูนะครับ เปลวไฟก็ยัง แรงอยู่นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ายังร้อนอยู่หรือเปล่านะครับ เอาหม้อใส่อีกรอบก็ได้นะครับเดี๋ยวเราดูสักพักนะครับ ใครดูว่า ความร้อนแค่นี้นะครับทำให้ น้ำร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับจากน้ำ ที่ยกลงจากเตาเมื่อกี้นะครับ อาจจะไม่เดือดแรง นะครับแต่ก็ ทำให้น้ำนั้นร้อนอยู่ได้นะครับก็คือให้น้ำนั้นอุ่นอยู่ตลอดนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้านาที นะครับสำหรับเปลวไฟหรือว่าสำหรับความแรงของไฟนะครับแล้วที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือก็ยังร้อนอยู่ก็คือตอนนี้เราสามารถใช้ย่างปลาหรือว่า ย่าง ปลาหมึกหรือว่า ย่างหมูย่างอะไรก็ได้นะครับก็คือยังเป็นเปลวไฟ ยังเป็นความร้อนอยู่นะครับก็คือเป็นถ่าน นะครับ ก็ยังมีประสิทธิภาพได้ จน หยดสุดท้าย นะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่า ได้เห็นประสิทธิภาพของเตาชีวมวลตัวนี้กันแล้วนะครับก็ขอยุติไว้แต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ